สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นูวิว Channel วันนี้วิวนะคะจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Grumpy Gran นะคะวิวก็จะมาออกจากบ้านของคุณยายนะคะ แต่เราโดนจับตัวมานั่นแหละใช่เราโดนจับตัวมานะคะ เราโดนคุณยายจับตัวมานะคะ เราจะมาออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้เลยนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องเปิดประตูออกไป สวัสดีครับเว้ย ที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวเราขอสำรวจก่อนนะคะ นี่จะเป็นห้องปิด ตรงนี้ก็เป็นห้องใต้หลังคานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างดีกว่า อาจจะมีคนมาก็ได้นะทุกคน ถ้าเราไปทำอะไรไม่ดี ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เรานั่งไม่ได้เลย โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้ปิดอีกแล้ว ตรงนี้นาฬิกา ทำอะไรไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรให้ไหมเฮ้ยตรงนี้เหมือนมีทางไป ตรงนี้ปิดอีกแล้ว ตรงนี้ล่ะ ไปได้ไหม ตรงนี้อาจจะไปได้ เอาไปไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะไปอีกทางนึงเพราะว่ามันมีให้ไปอีกอยู่ ตรงนี้ก็ไม่มี โอเค ตรงนี้ไปได้ไหมเฮ้ย ตรงนี้ไปได้ อ่า ตรงนี้คือห้องครัวนะคะ แล้วก็เจอคุกกี้ แล้วก็ห้องครัวเรา เฮ้ย คุกกี้ เฮ้ย เอ้ย คุณยาย อะไรอะ หากุญแจ ต้องห้องใต้หลังคา อะไรอะ โอเค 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 เดี๋ยวนะคะ เอ่อ คีย์ก็คือกุญแจ เดี๋ยวหากุญแจ อันนี้ไง กุญแจห้องใต้หลังคา ห้องใต้หลังคา ห้องใต้หลังคาก็ต้องอยู่ด้านบนใช่ไหม โอเค แล้วคุณยายก็ตามเรามาแล้ว เราต้องขึ้นไปบนห้องใต้หลังคานั่นก็น่าจะอยู่ด้านบนเนาะ เพราะว่ามันคือหลังคา มันก็อยู่ด้านบน โอเค เราต้องสปีด โอ้ แล้วคุณยาย นี่ไงห้องใต้หลังคา เอจิก ปุ๊บ วิ่งจ้า อุ๊ย อ่า ค่อยๆ โอเค มา อู้ มาถึงแล้วก็กระโดดตรงนี้ ตกลง อู้ เมื่อกี้เกือบตก ตกลงไปก็คือหนามนะคะ วึบ เฮ้ย ว้าว โอเค ตรงนี้มีบันไดให้ขึ้น แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ไงต่อ น่าจะให้ปีนขึ้นไปเนาะ ใช่ไหม ต้องใช่แล้วแหละ อ่ะ ใช่ด้วย โอเค แล้วก็ขึ้นไป เปิดกระจก ว่าไงต่อ โอ้โห มีหนามด้วย อุ้ย เมื่อกี้โดนแล้วนะ แต่ว่าเราไม่ตายดีแล้ว เอ้า ขึ้นไม่ได้ โอเค ปีน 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 อันนี้วิวเลือกมาแบบ E โหมด Easy นะคะ แล้วก็จะมีโหมดแบบอะไรสักอย่างอยู่บท ถ้าแปลก็คือเป็นยากนะคะ ก็คือเดี๋ยวอาจจะมีแบบให้มาเล่นแบบยากก็ได้นะทุกคน ตอนนี้เราเล่นอยู่แบบ Easy ง่ายๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะง่ายหรือเปล่าเนาะ ก็ลงไป ปึ๊บ ไง ไปทางไหนได้บ้าง เว้ย โอ้ยเอ้ย เดี๋ยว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 คุณยายใจเย็นๆค่ะ เราคุยกันได้ ตรงนี้เข้าได้ไหม ไม่ได้ เอ้า อ้าว เรายังไม่สำรวจเลยทุกคน เราคุณครู เอ้ย ไม่ใช่คุณยายก็มาอีกแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร เฮ้ย โอเค อุ้ย ลงมาได้ใช่ไหม ไม่เป็นอะไรอันตรายใช่ไหมเนี่ย โอเค ลงได้นะคะ โอ้โห เมื่อกี้คือแบบยังไม่ได้สำรวจอะไรเลย มันต้องสำรวจก่อนนะคะ ถึงจะไปได้เนอะ อันนี้เราต้องเห็นแล้วก็คือลงเลย ตัดสินใจแล้วก็คือตัดสินใจเลย โอเค ขึ้นไปบนแท่นนี้ เหยียบขึ้น ก็ยังไงต่อ อ่า มันจะขึ้นให้นะคะ อ่า ขึ้น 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 อ๋อ นี่ไงทางให้ไป ก็ไงต่อ ให้ขึ้นไปนะคะ นี่เราต้อง อ้าว โอ้โห ตกเฉย โอเค เอาใหม่ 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 ต้องขึ้นไป เออ มันสูงมากไหมเนี่ย โอ้โห ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะคะ โอเค รีบรีบรีบ เราต้องรีบวิ่งขึ้นไปแล้วนะคะ งั้นมันจะ เออคลิปมันยาวนั่นแหละ easy คลิปยาวได้นะ แล้วก็อะไรอะ ว้าว น่ากลัวมาก ห้ามตกลงไปนะคะทุกคน ก็ยังไงต่อ มาตรงนี้ เฮ้ย ต้องมี ว้าย นั่นไง ว่าแล้วมันต้องมีอะไร เพราะว่าเราเดินเข้ามานะคะ แล้วมันก็ เออมี ว้าย แม่จ๋าช่วยด้วย แล้วก็มัน มันก็มืดนะคะ มันแบบ เออ นั่นแหละ เราต้องรีบวิ่งแบบ speed เอ้า นี่ไง จะทางพอดี โอ้โห พรหมลิขิตมากเลยนะคะ อันนี้ก็วิ่งมามั่วๆเนอะ ก็ไงตือ เออ อ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย มันมืดๆแบบนี้ ว้าย นั่นไงว่าแล้ว นี่เรามาวิ่งอ้อมมันนี้ก่อนนะคะ มาดิคุณยาย มาดิ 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 โอ้ยเตอตัวชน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 มาดิ อุ้ยเฮ้ย คุณยายรู้ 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 เอ้ย โอเค เรารีบวิ่งไปดีกว่านะคะ มันจะเสียเวลา ตรงนี้มีอะไรให้เราสำรวจบ้าง ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นเสา ตรงนี้ก็เป็นหญ้า ตรงนี้ เฮ้ย นี่ไง ตรงนี้ไปได้ นี่ไง นี่ไง เปิดไป โอเค คุณยายน่าจะตามมาไม่ได้นะคะ แล้วก็ลงไป แล้วก็กระโดดลงไปอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้เกือบตกนะคะ โอเค ตรงนี้ก็คือ ไปไม่ได้แล้ว อึ๊บ โอ้โหย เกือบ ลง ไป ปึ๊บ ถึงแล้ว แต่ว่าเรายังไม่สุดนะคะ เราต้องไปให้ถึง เอาสุดท้าย อะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นแบบจัดอันดับด้วยนะคะ ว่าใครผ่านด่านนี้ได้เร็วที่สุด คนนี้ ยี่สิบแปด วิเว้ย ทำไมเขาเก่งจังเลยอ่ะ เราจะต้องรีบๆ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ ค่อยๆไป ปึ๊บ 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 ไป ไปต่อ ไปต่อ ก็ไปต่อ ต้อง เอ้ยอุ้ยเมื่อกี้เกือบ ปึ๊บ สิบสองแล้วทุกคน เราต้องรีบรีบอุ้ยโอ้ไม่ เกือบไม่เห็นแล้วนะว่ามันมีทางตัด มีอีกเหรอ โอ้โห สิบเก้าแล้ว ไม่ไม่ไม่ สาม โอ้โห เราไม่ทันนะคะ เขาเร็วมาก อ้าว แล้วเราก็ตก โอเค แล้วก็ผ่านมาแล้ว เราก็ใช้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าวินาทีนะคะ คือแบบนานมาก แล้วเราจะไปต่อเลยนะคะ เปิดประตูมาแล้วก็เดินขึ้นบันได แล้วก็ด้านนอกค่ะทุกคน โอ้โห เราอยากออกไปแล้ว ทุกคนเราอยากออกไป เราออกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามี เออกระจกปิดกั้นอยู่ เฮ้ยทำไมเราไม่แบบผลักออกไป ผลักไม่ได้ อุ้ย อะไรผ่านเมื่อกี้ อ่า โอเค รู้แล้ว แอบ สวัสดี วายมาแล้ว ผ่านไปแล้วก็ไป โห ลูกยักษ์มากเลยค่ะ โอเค เราต้องมาแอบตรงนี้นะคะ ลงมา ลงมา มาแล้ว อู้เมื่อกี้อุกกาบาต <laughs> โอเค ผ่านหรือยัง อ้าว ผ่านแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มันจะต้องให้ต่อสู้แน่นอน แน่นอน ใช่ อุ้ย วาย อุ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลยนะว่าไก่ เออ น่าจะผ่านด่านแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค น่าจะใช่นะคะ เอาให้ทำเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อ๋อ โอเค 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 เอ้า อ๊บ อ๊บ อ้าว ทำไมยิงไม่โดน เว้ย ทำไมเยอะจังเลย คุณครูคะ ไม่ใช่ คุณยายคะ ใจเย็นๆ โอ้ my god เราโดนรุมค่ะ ช่วยด้วยทุกคน เราจะต่อโอ้ย วาย วาย เอื้อ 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 ไม่ เราจะไม่ไต อ่ะ โอเค เราจะต้องมาทำใหม่นะคะ มาสิ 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 นี่มาแล้ว เอาไป เอาอะไรนะ คุกกี้ไปกิน เอาไม่โดน ไม่โดน เอาคุกกี้ เอ้า เราจะไม่ยอมแพ้แล้ว เราก็มีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนมายิงช่วยด้วยนะ ไม่ใช่ เออ อยู่กันคนละภาคนะคะ เอาเพื่อนตุย โอ้ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว เอาคุกกี้ไปกิน เอาไป เอ้า เอาไปกิน เอาไปกินชอบนักใช่ไหมเนี่ย จะเอานิดเดียวก็ไม่ได้ เอาไปกินละ โอ้ no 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 help help นี่ นี่ เอาไป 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 เอ้ย อย่ามาลุม อย่าลุม อย่าลุม โอ้ โกงนี่หว่า ลุมโมโห โดนลุมมา โอ้โห โกงละ โกงละ อะไรเนี่ย อย่ามาลุมฉัน เฮ้ย เหมือนจะหมดแล้วนะ อ้าว หมดแล้ว เฮ้ย แล้วก็มีบันไดลงมานะคะ โอเค น่าจะจบแล้ว ใช่ไหม อ่าใช่ด้วย นี่คุกกี้อันนี้น่าจะไม่มีให้เล่นอีกใช่ไหม อ่าเรากินได้แล้วนะคะ กินได้อย่างสมใจแล้วนะคะ เราแบบอยากกินมานานนะ ไปขอละเอากินแอบกินในบ้านก็เอาไม่ได้นะ นี่เรามากินตรงนี้ดีกว่านะคะทุกคน แล้วก็จะมี speed jump แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้หายตัว โอ้ my god ดีมาก เหลือแต่หน้าไว้นะคะทุกคน นี่เรามาเป็นคนนี้ดีกว่า โอ้ เท่มากเลย สวัสดีจ้า เหยียบ โอ้โห เฮ้ย อย่าหายตัวนะ โอเค morning ตอนเช้า โอ้ มีตอนเช้าด้วย มีแบบ เอ่อ ตอนดึกไหม teleport to start เอ่อ ไป ที่เริ่ม teleport แปลว่าอะไร โอเค มีที่นั่งด้วย สวัสดีจ้า โอ้กระโดดสูงมาก สวัสดีจ้า โอเค น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ โอ้โห แล้วต้นไม้ก็คือสูงแล้วก็สวยมาก โอเค น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย